นี่ครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็คือสวิตช์นะครับหรือว่า เต้าเสียบนะครับ ก็ จะเป็นรุ่นใหม่นะครับหลายๆท่านก็ ยังไม่รู้วิธีนะครับ เวลาเราใส่สายไฟแล้วก็ถอดสายไฟนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนะครับก็คือสวิตช์นะครับหรือเต้าเสียบนะครับก็ จะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ หลายๆท่านนะครับถ้าไม่ใช่ช่างไฟก็อาจจะงงๆอยู่นะครับว่าเขาเสียบสายยังไงนะครับแล้วก็จะถอดสายยังไงนะครับก็คือจะถอดสายไฟนะครับก็เห็นไหมครับตรงรูนะครับก็จะเป็นที่ให้เราเสียบสายไฟเข้าไปนะครับเพื่อจะต่อ ไฟนะครับ ก็วิธีการนะครับเราก็ทำการ เสียบแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับจากนั้น นะครับเขาก็จะล็อกสายไฟเองเลยนะครับ นี่ครับวิธีการต่อนะครับ ส่วนเราจะถอดนะครับถอดยังไงนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจะมี สีขาวๆอยู่นะครับก็คือเมื่อเราจะถอดนะครับเราก็ทำการใช้ไขควงนะครับกดเข้าไปตรงที่สีขาวนี้นะครับ นี่ครับกดเข้าไปนะครับจากนั้นก็ทำการดึงสายไฟเราออกได้เลยนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับเวลาเราจะเสียบหรือจะต่อสายไฟนะครับก็อย่างนี้ครับก็จะแน่นนะครับเวลาถอดก็ ถอดตรงสีขาวนะครับกดลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับ นะครับก็ หลายท่านก็เมื่อดูแล้วก็ทำได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ